เคสวัสดีพวกน้าหล่อหน้าตาดีบอกพวกวัยรุ่นชเวดากองนะครับวันนี้ผมเพิ่งเรียนเสร็จเลยนะครับผมนี่เห็นข้างหลังไหมกระดานอ่ะเฮ้ยใครอ่ะไอ้เจนี่หน้าโจ๊กเกอร์เป็นตัวตลกที่ทำให้เธอยิ้มได้ตลอดผมไม่อยากเห็นหน้ามันขอยัดปิดนะครับผมเคนะครับคนดูวันนี้อยู่ในสี่คิงแดมนะครับเอ้ยกิจกรรมชิงธงไปไงอ่ะ กด G อุ้ยคนลงทะเบียนกันใหญ่เลยแต่เราไปนะครับผม แน่ใจหรือไม่ที่จะลงทะเบียนอ่ะเดี๋ยวรอไปเล่นกิจกรรมชิงธงนะครับ40วินะครับนี่ทุกคน เรารอก่อนนะครับซึ่งภาพไม่สวยขอโทษด้วยพอดี mod มันหลุดนะครับทุกคน mod มันหลุดไหนๆก็รอไปชิงธงอยู่แล้วงั้นจะขายของตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม4 Kingdom ของแจกและกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มตามผมมาได้อะไรบ้างน่ะเหรอเดี๋ยวไปดูกันเลยพวกเงิน1 ล้านยาเกาะ 10,000 กล่องโจรและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเป็นไงอาวุธ1ชิ้นด้วยลืมบอกแล้วเจอกันที่4 Kingdom Discord อยู่ด้านล่าง ไอ้นี่ตายไอ้นี่ตายไอ้นี่ตาย
ฮิโรชิ you know what it is บอลสิพวกกู
นี่ไง
fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กาบัตฟังแดดจำชื่อกูไว้พวกกูฮิโรชิฮิโรชิ
เอาหน่อยเว้ยนอนๆ เฮ้ย ตาย
you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กาบัตฟังแดดจำชื่อกูไว้พวกกูฮิโรชิฮิโรชิมาถึงเวลาของไอ้กะมาพังงาดพวกมึงรู้ดีในซัมเดย์กูตัวฉกาจใครที่ไม่รู้จักกูตอนเดินผ่านมึงอย่าประมาทสเต็ปต่อยกูโนหนึ่งเดี๋ยวมัดจะพุ่งเข้าไปที่ปากฮิโรชิคือตำนานที่พวกมึงไม่มีวันลืมส้นตีนที่กูเอาไปฝากให้พวกมึงรีบเอามาคืนและในวอมึงแพ้กูไอเด็กเชี่ยอย่าทำลืมรับหลังมึงปากดีแต่ต่อหน้าสะทำมึนหนึ่งในสามของ FiveM มีชื่อกูติดใน
นัวกันไป นัวกันไปน้อง นัวกันไป นัวกันไป
top rank กูยังไม่ได้ทำอะไรแค่เห็นกูมึงก็ช็อกและก็ต้องขอโทษด้วยถ้าพวกพี่ทำให้น้องช็อก
เอ้ยนี่มันกินยาอะไรมันอะนัวกันไป นัวกันไป นัวกันเอ้ยไม่โดน
ในใครจะเป็นรายต่อไปปีศาจสีทองกูพร้อมแล้วหมัดเปล่าหรือว่าอาวุธไอสัตว์พวกกูก็ได้หมดไม่ยุ่งกับฮิโรชิชะตาชีวิตมึงใกล้จบ
นี่กันไปนี่กันไปแค่นั้นแหละนี่กันไป เอ๊ะ ฟาดไปอย่างนี่ไงตายหนึ่ง
อยู่ดีๆไม่ชอบเดี๋ยวหัวมึงโดนกูไล่กดและกูจะจัดให้หมดแม็กจนพวกมึงร้องว่าได้โปรดฮิโรชิ
นี่ไงนัวกันไป ไอ้หมามึงจะไปไหน นี่ไงตีม้า
you know what it is ปรสิตพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กาบัต
ตีม้าเดี๋ยวม้าดีด ม้ามันดีดกะโหลกม้ามันดีดกะโหลกม้ามันดีดกะโหลก นี่ไงลุง
fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกูฮิโรชิฮิโรชิ
ไอ้ลุงตะแก่ไอ้ลุงตะแก่ไอ้ลุงตะแก่แตก
you know what it is ปรสิตพวกกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้นัว
fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กาบัต
เอ้ยกูจะไปเอาธงแตกหนึ่ง
fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกูฮิโรชิฮิโรชิไม่สนมึงเจ๋งมาจากไหนแต่พวกกูไม่เคยรองใครเพราะพวกกูเกิดมาเพื่อนำใครอยากจะตามก็ตามไป
นี่ไงลุงตะแก่ ไอ้ลุงตะแก่จะเอากู โอ้ยกูตายโดนไอ้ลุงตะแก่ฆ่า สวิง นี่ไง เล่นมีดก็ได้วะ
และใน someday มึงควรจะรู้ว่าทางใครให้พวกมึงฟังกันให้ชัดๆยินดีต้อนรับสู่ทางตายและหมัดกูหนักจริงไม่มีหนทางที่จะมาหยุดกูสเต็ปพวกกูมันจัดจ้านใครห้าวลองเข้ามาหยุดดูไอ้เหี้ยพลังแห่งซาตานไม่มีใครหันมาเหยียบได้ถ้าปากมึงหุบไม่ได้เดี๋ยวตีนกูจัดระเบียบให้ระวังว่ามีดจะเบียดใส่ถ้าพวกมึงซ่ากระสูตรทองมัดรวมกันมาให้หมดจะแก๊งจะกิวหรือกลุ่มกองถ้าพลาดก็มาเดียวให้พวกมึงขุดหลุมรอและที่มึงยิงพวกกูไม่เข้าเพราะพวกมึงใช้กระสุนปลอมกูโคตรจะหันสาวเวลากูเห็นมึงนองเลือดและคอมึงว่างเปล่ากูอยาก่จะยืมมันลองเชือด
เอาถีบกูทำไมอ่ะเฮ้ยเอาตัวธงดิ เนี่ยตัวธงมันจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยฆ่าตัวธงดิอย่าฆ่ากูเฮ้ย เอาแม่งก่อนเลย นี่ไงเราเวลามึงฆ่า ฆ่ากูใช่ไหม เอ้ยกูยังโดนฆ่าเลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงตัวธง อุ้ยจะจิ้มตัวธงได้แล้ว นิดเดียว นิดเดียวธงต้องเป็นของกูไอ้เชี่ยนี่เมื่อกี้มึงทิมกูใช่ไหม โอ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยโดนไอ้ลุงแก
feel กำลังดีอย่าทำให้ตัวลงเคลื่อนจะดูมึงตายไปทีละตัวโดยไม่จำเป็นต้องมือเปื้อน You know what it is ปอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซฟตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้ก้าบัตรฟังแดนจีจำชื่อกูไว้พวกกูฮีโร่จีฮีโร่จี
เอ้ยอีก 35 วิไอ้ลุงแก่เมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ไหมสัตว์ ลากเกิดแม่งเลยดีมั้งเนี่ย
you know what it is ปอลสิพวกกู fuck you bitch
นี่ไงไอ้แก่มึงอย่ามาแ หลมมากูอีกนะ เฮ้ยผมเวล3แล้วไปตีมาเมื่อกี้เวล3แล้วนะครับไปต่อสู้มาแป๊บเดียวเวล3เลยอะ ฮัลโหลครับพี่หมี
ครับ
เราเบิกรถตรงไหนล่ะครับพี่
วิ่งตามผมอะไรเดี๋ยวผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ได้ครับพี่หมี เราตามพี่หมีไปนะครับไปเบิกรถนะครับคอนโด อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
โอเคเราเบิกอีโวนะครับอันนี้คันแจกนะนี่ รถแจกนะครับนี่คอนโด เนี่ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้โห ดูเสียงดูเสียง เนี่ยนะเสียงไปเชียงใหม่แล้วรถอยู่กรุงเทพอ่ะ <laughs> เสียงอย่างลั่นรถอย่างก่ำเลย อุ้ยมันมีลูกกุญแจแดงที่ร้านอ่ะแบบให้งัดร้านป่าวะเดี๋ยวผมลองดูก่อน มันงัดยังไงวะงัดร้านวะ งัดโอ้โหข้างหลังมีอะไรให้งัดเว้ยแต่ผมไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อนี่โรงเรียนกนกโอ้โหมันเพิ่งตีกันเสร็จได้เนี่ย ผมว่าเราไม่ยุ่งดีกว่าครับคนดูเพราะว่ามันน่าจะเยอะนะแล้วมันแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรงเรียนผมด้วยไงประเด็นอะ เดี๋ยวเราถอยดีกว่าถอยคนละก้าวนะคนดูนะ เราลองไปดูตรงที่จกสายไฟนะครับ ว่าแบบมีคนมาจกหรือเปล่า แล้วเราจกก็ไม่รู้จะจกไปทำอะไรอีกนะครับผมแต่มันไม่มีคนมาจกนะนี่ เอ้ยนี่เด็กไหนเนี่ย โหลนายไปไหนอะ
จกปูนครับไอ้ยจกสายไฟ
ไปด้วยไปด้วยเราช่วยเอาเปล่า
ได้ได้ได้
เราไม่รู้จะทำอะไรวะเพื่อนเหงาว่ะช่วงเนี้ย รถนายเท่จังซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
360,000ครับ
โอ้โหหรูจัดหรูจัด เอาเชี่ยเล่นพลาดแล้วหนึ่ง เล่นพลาดแล้วหนึ่ง โอเคได้อยู่นะผมมันได้ทีละ10เลยเหรอนาย
ใช่ใช่
นายเอาไปทำอะไรอ่ะเราให้
งัดร้านครับ
อ๋อถ้างั้นร้านคือต้องใช้สายไฟเหรอ
เอาไว้ทำที่งัดร้านครับ
อ๋อ เออเราเห็นอยู่ร้านแม่งแบบ อะไรวะกูจะพูดไม่ถูกร้านมันมีให้งัดอ่ะแบบงัดทางงัดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปงัดร้านกับไอเวนไอหนุ่มเวนนี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยขอสายไฟไม่ให้มันละ บิด <laughs> ขออนุญาตบิดเด้อพอดีเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้เหมือนกันเพื่อนเราเอาไปทำที่งัดร้านเหมือนนายอะ เฮ้ยนายชนเลยเหรอ โรงเรียนเดียวกันเอ้ยคนละโรงเรียนว่ะนาย ต้องยิงนะคนดูต้องยิงแล้วว่าคนละโรงเรียนกัน เฮ้ยกูยิงกระจกผมยิงโดนมานะแต่มันไม่ร่วงกระจกรถมันบัง เราต้องแบบยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็โดนเองอะ มุมกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคนดูพอดีเราตามล่าเนี่ย โอ้ยิงไม่โดนเลยว่ะ เล่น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 เลยเพื่อน เฮ้ยมันไม่ล้มวะนี่ไอ้เหี้ยต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอน เดี๋ยวผมกับเพื่อนผมเอาแม่งเลยแล้วกันนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ ให้เพื่อนเล่นก่อน ให้เพื่อนเล่นก่อน อุ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูตีเพื่อนแตก <laughs> ไอ้นี่หิวไอ้นี่หิว นี่ไง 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 พวกกูมีสามอ่ะมึงตัวเดียวมึงเอาอะไรไม่รอดมาให้หนุ่ม หืม หืม ต้องมีแบบสักทีนึงแหละที่มันโดนจังๆอ่ะ ตายยังวะน่ะ เฮ้ยมันจะเอาเพื่อนกูล้มอีกทีนึงน่ะ ระวังครับเพื่อนให้ผมเล่นมีดเปล่าอันนี้1คิวนี่ไม่ใช่อะไรนะคิวเพื่อนนี่อ่ะ หายเพื่อน
สวยเพื่อน
แล้วเราทำอะไรกับมันได้มั่งเนี่ยนะเราต้องปล้นมันได้ปะ
นอกโซนไม่ได้อะ
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อนปล่อยแม่งไว้นี่นะ ตึงว่ะ ตึงมือไหวเว้นนี่ว่ะ ที่ต้องเอามันถึง3คนอะ ยิงล้อมันไว้นะครับ ล้อมันแตกอะ เรียบร้อยเพื่อนล้อมันแตกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ตื่นเต้นจัดผมตอนผมตีเพื่อนตายอ่ะเอาตามมันเองซะแล้วเพื่อนกู อันนี้นายพาเราไปทำที่ขาไปเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่จะไปทำที่งัดร้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวเราว่าจะไปจกไอ้เก็บปูนเนี่ยนายปูนเราโคตรเยอะเป็น 2-3 พันน่ะ
โอ้ย เยอะจริง
มันแจกไงมันแจกของผู้เล่นใหม่ไง
ใช่เขาแจกเขาแจก
เราได้มาจากกล่องผู้เล่นนี่ไงเพราะมันงัดร้านกันอยู่เนี่ยใช่ไหม ปล่อยไปก่อนนายปล่อยไปก่อน
ลูกละหมื่นไหวหรือเปล่า
หนังสือมีแค่นี้โอเค
เอาเรารับลูกเท่าไหร่
ไปเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับคนดูไปปล้นอ่ะเราเพื่อนไปด้วย
โอ้ยไปซื้อลูกละพัน
ขึ้นมาครับขึ้นมา
แต่เองไปซื้อลูกละพันหมื่นแล้วนะ
อุ้ยชนไปหนึ่งเสา ตึงจัด เฮ้ยรถกูตีลังกาเลยอย่างกับดอมินิกโทเลโต เฮ้ยมันเอากันอยู่อ่ะเพื่อน เอาไงวะลงไปยิงไหม
เยอะ
เยอะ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 
เยอะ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 
<laughs> มันเยอะเนาะเยอะจะจัดเลย
ใช่ประชาชื่นอะประชาชื่นอะเยอะแล้วเป็นเซตเก่าด้วยเซตจากซีซั่นหนึ่งอะ
อ๋อ
เขารู้มือหมดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ไอเนี่ยสิคิงแดมเนี่ยมันเคยเปิดไปซีซั่นหนึ่งแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่มันเปิดเป็นซีซั่นหนึ่งแล้ว แต่อันนั้นโอ้โหอาวุธตีบ่วง อัพยากจะตาย
อันนี้แม่งมาถึงแบบบวก3เลยมั้งเนี่ย แบบได้อย่างง่ายอะ แล้วมันงัดโอ้โหมีอีกเพื่อน มันงัดยังไงอะเพื่อน เพื่อนงัดเป็นใช่ปะ ประชาชื่นประชาชื่น
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรางานเป็น
แม่งมีประชาชื่น
ไอบาคอนอะเก่งไม่
เฮ้ยมันเก่งแบบ เรื่องลือเลยปะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> เป็นงั้นไป
เอ้ยแต่มีคนทรยศอยู่ชื่อแจ็คกี้อ่ะ
ฮะ ชื่อคุณนะชื่อเนี้ย
ไม่ไม่อันนี้มันมีมันชื่อแจ็คจริงๆชื่อแจ็คชื่อแจ็ค
อ๋อ <laughs> แจ็คเดอะริปเปอร์ว่านายจำผิดว่าแจ็คกี้มันคุ้นเกิน เฮ้ยกิจกรรมไตรกีฬาไปว่าเพื่อน
อ๋อ ไปแล้วมันไม่ค่อยมันเสียเวลา
อ๋อมันเสียเวลาเราไปงัดร้านดีกว่านะ
ใช่
โอเคคนดูผมจะไม่ไปเอ้ยมีซ่อมไฟด้วยเหรอเพื่อน
ใช่มีซ่อมไฟด้วยได้ของน้อย
ได้ของน้อย
ได้น้อยมัน
งัดร้านคุ้มสุดใช่ปะ
คุ้มสุดคุ้มสุดเงินล้าน
โอเค งั้นเราไปงัดร้านดีกว่าเพื่อน ไปเฟยไม่ต้องซ่อมกันแล้วแค่น้ำคนดูเพื่อนเนี่ยเล่นมานานกว่าเรานะครับเราต้องฟังคนเล่นมานานกว่านะครับนี่จะไปงัดร้านด้านนอก
ให้บูหมดเลยให้บูหมดเลย
<laughs> ใจเย็นเพื่อน เราไปเล่นกิจกรรมชิงไอ้นี่มาโคตรมันอะชิงธงอะคนเล่นอย่างเยอะเลย
ใช่ใช่ เองถอดเสื้อใช่ปะล่ะเห็นอยู่เห็นอยู่เอ้ยไม่ใช่ถอด
เราใส่ฮูดใส่ฮูดเพื่อน
ถอดช็อป ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใส่ฮูดแต่ไม่ใช่ฮูดช็อป
จำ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 คนหัวม่วงด้วย
จำได้เราแทงหลังนายอยู่ รอบหนึ่งใช่ปะ แล้วนายก็บอกเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> งัดว่ะเพื่อนงัดว่ะงัดร้านว่ะคนดู โอเคนะเดี๋ยวเราจะรอนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีการประทะหรือเปล่านะครับ ซึ่งแบบ นี่ไงมีคนกำลังงัดร้าน5016ก็น่าจะเป็นเพื่อนเราเนี่ย นี่ไง5016จริงๆด้วย จุดซ่อมไฟทั่วเมืองเลยเนี่ยจุดซ่อมไฟจุดซ่อมไฟเนี่ย ไอ้ซ่อมไฟมันมาทุกกี่นาทีอะเพื่อน
มันมาประมาณดึกๆอ่ะ
โอ้ กระสุนเรามีเยอะแล้วเพื่อน
เรา
อ๋อ
เราไม่มีปืนอ่ะ
อ๋อ
เทรดให้เพื่อนไป
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอเพื่อน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ง่ายจัดเลยดิงั้นนะ แล้วมันได้อะไรบ้างอะนายถ้านายงัดได้
ได้ตั๋วพิเศษกับเงินแดงครับ
อ๋อได้เงินแดงได้อะไรด้วย
เออนายลองงัดปะล่ะเดี๋ยวให้งัดเนี่ยร้านต่อไป
เงินแดงไม่ค่อยมีประโยชน์
ได้เดี๋ยวเราลองขอลองหน่อย
แต่มันมีสามที่นะ
ก็คือต้องวนอย่างเงี้ยนะใช่ไหมนาย
ในร้านหนึ่งมันจะงัดได้สามที่
อ๋อ
บางคนมันงัดไม่หมดอ่ะ
โอเคนะคนดูเรามาแบบริมทะเลเลยนะอันนี้เพื่อนพามางัดนะครับไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นแม่งจะมาเปล่า แต่มันไม่น่ามาหรอกถ้าแบบมันไม่มาเดี๋ยวผมจะลองขอเพื่อนงัดนะครับเพื่อนน่าจะให้ผมงัด ไม่มีใครมาเลยเดี๋ยวเราขอลองงัดด้วยเพื่อน
ได้เลยเดี๋ยวเฝ้าให้
ได้เพื่อนได้
ตามสบายครับ
งัดตรงไหนวะเนี่ยเพื่อน
หน้าเคาน์เตอร์เพื่อนหน้าเคาน์เตอร์นี่ตรงนี้
อ๋อนี่ไง โอ้โหเชี่ยเป็นงัดอย่างนี้
ไม่ไหวบอกนะเพื่อน
ไม่น่าไหวว่ะเพื่อนทำไม่เป็นว่ะ <laughs> นายทำเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน ไอ้เหี้ย มันเป็นแบบงัดแบบเราแบบผมไม่เป็นอ่ะคนดู มันเหมือนในอีสปอร์ตอ่ะเหมือนที่เขาแข่งในอีสปอร์ตเลยอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นงัดกล่อง airdrop อ่ะ นายงัดไม่เป็นเหมือนกันเหรอเพื่อน
ไม่เป็นเหมือนกัน
มันยากนะเหมือนแบบในไอ
ได้แค่คุมเพื่อน
airdrop e-sport เลยอ่ะ
ใช่ไอ้นี่มัน เล่นสกรรมมาก่อนไงมันเลยงัดได้
อ๋อ เหมือนงัด airdrop ในอีสปอร์ตเลยอะ ซึ่งเราไม่เป็นนะครับคนดูไม่เป็นก็พาไปตามไม่เป็นนั่นแหละ <laughs> อย่าไปแบบฝืนเลย ให้คนที่เขาเป็นดีกว่า แต่ถ้าเราแบบไปฝึกก็ที่วัดเทรนนิ่งมีนะ อันนี้เซิร์ฟก็ไม่ได้จ่ายนะครับซื้อ whitelist มา100 <laughs> ก็เนี่ยสี่คิงแดมเป็นอีกสี่คิงนึงที่ผมมองว่าแบบระบบเยอะจัดเลยนะ เหมือนเล่น roleplay เลยไอ้เชี่ยอันนี้จริงๆ แต่แบบเป็น roleplay ในแบบที่แบบรวบลัดอะไรอย่างเงี้ย เป็นผมว่าไวอยู่นะสี่คิงแดมอะ ไม่รู้ว่าจะโดนส้นตีนหรือเปล่านะ ร้านเนี่ยร้านในเมืองไม่รู้จะโดนส้นตีนหรือเปล่า มีว่ะเพื่อนเอาดิ
โอเค มีคนมาเพิ่มแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยเพื่อน
โอ้โห ผมเพิ่งเจอกับคนนี้เอง โอเคครับผมไปละ
<laughs> ไปไหนแล้ว อุ้ยตัวไม่เซเลยวะ เฮ้ยเชี่ยเซก็ไม่อีโม ไว้เพื่อนไม่ชนกูกระเด็นเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวดักนี่นะครับดู ยังไงมันก็น่าจะมาถ้ามันไม่มามันก็โดดออกรั้วแค่นั้นแหละ ถ้ามันมาก็เจอผม จ้าเอ๋ไม่มาวะ แม่งออกไปนู่นแล้ว โหแล้วกูปีนออกไม่ได้ด้วย ตามไปนะครับผม โอ้มันวอบอกเพื่อนแล้วมันโดนกระทืบ อีกเซนึง โหถ้าเพื่อนตีเซมาเมื่อกี้มันได้อนิเมะเลยนะครับ โทษเพื่อน เพื่อนตีเซ วิ่งแม่งไม่ถึงโอ้ยเพื่อน เฮียชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมาเป็นหมื่นละชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายของจริง ตี โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วมันมากันเยอะแล้วทุกคน ผมโดดสวยสวยโดน สวยเพื่อนตีไป นี่ไง นี่ไง300นี่ไงตาย
อืม
โทษครับโทษครับพอดีเน็ตมันปิง
ยี่ ใจเย็นนะครับโดนลุมอีกแล้วนะครับผม อุ้ยเชี่ยดีนะไม่ตาย แตกปะเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายจริงเพื่อนผมตาย โอ้แม่งมาเพิ่ม โอ้มาเพิ่มเป็นหมื่น มาเพิ่มเป็นหมื่นไอ้เชี่ยนี่ไม่ใส่ช็อปยัง
เฮ้ยไม่ใช่ช็อปเล่นได้ไง
เชี่ยกูตาย โอ้โหผมไม่น่าไหวว่ะเพื่อนผมก็ไม่น่าไหวเหมือนกัน